มา
ทีนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับผม
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะที่6
เราอยู่ไหนพี่
เราอยู่บนดอย
ครับผมดอยอะไรพี่
ดอย
เหมือง
ม่อนมงม่อนแจ่ม ดอยหมึง
เฮ้ย
มันมอง
ม่อนมอง
อ่ะเอาไปแอคสอง ตัดไป
ดอย ดอยอะไรนะบี
ม่อนมงม่อนแจ่ม
อยู่ม่อนแจ่มดอย
ไอโฟนมันมี slow motion ให้ใช้ slow motion
ม่อนแจ่มค่ะ
เป็นไงพี่ที่พัก
อากาศดี
ที่พัก
เย็นที่พักก็โอเคแต่ประตูหลุดไปหน่อย <laughs> ประตูหลุดไปหน่อย
ประตู เรียกหลุดหน่อยใช่ไหมครับ
ไม่หลุดหน่อยหลุดมากเลยกูว่า
เป็นไงพี่
ดีค่ะ
หนาวไหม
แต่ว่า หนาวมากแต่ดูชุดก่อน หนาวมากค่ะ แต่ต้องใส่สั้นๆ หนาวมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับผม
อยู่ ไม่รู้ว่ะ
อยู่โป่งแยงค่ะ
ทำไมไม่เตรียมกันก่อนเอาใหม่ได้ปะ
โป่งแยงจ้า
เรียวเรียว
ของยาง zipline จริงๆเราจะมาเล่น adventure
แต่มาแล้วไม่ได้เล่น
แต่คนเยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมากดูจากแถวค่ะ
ดูจบแล้วกลับบ้าน
คนเยอะ
เห็นไหมฮะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าแบบ
นี่เป็นประเภทรอไหวอยู่สิ
คือจริงๆอ่ะอยากจะปีนไปข้างบนก็ insert ลงมานะคะแต่แบบคนเยอะมาก จริงๆอยากจะปีนไปข้างบน
อ๋อ zipline เหรอ
zipline แต่คนเยอะมากเลยโอเควันหลังก็ได้
สตอหรือเปล่า
สตรอเบอรี่เหรอเต็มตรงนั้นเลยนะสตรอเบอรี่เต็มเลยนะคะ
ดอลลี่ดอลลี่
นั่นลิ
ทีนี้เล่นมาสรุป
ไม่รู้ไปซื้อบัตรแล้วแหละ ซื้อแล้ว
ชอบความเด็ดเดี่ยว
คนเดียวก็ได้อาร์ตเอาไหม
ด้วย ไม่เล่นหมดทุกคนเลยยังไม่เล่นคนเดียวนะเล่น เก๋ไม่เล่นคนเดียว เก๋ไม่เล่น
เล่นสิมาทั้งทีพี่
หนึ่งสองสาม
นี้มาข้างหน้าเลยนี้ รีบมาต่อให้ก่อน
อย่าลืมเบรกนะนี้
มันเร็วเกินไประวังกระเด็น
อ่ะลองดูพี่
อะไรแต่มึงเลย
จะคึกอะไรนักหนาก็นึกว่าจะชอบติ๊กติ๊กติ๊ก
เอ้า
นั่นไปไหนแล้วอ่ะ
ร้องไห้ทำไม
ไม่เอาให้มันลมมัน
อ๋อ
ซึ้งซึ้งค่ะซึ้ง
เข้าตา
ซึ้งที่ สามีกำลังจะให้พาไปเล่น
โอ้โห
ลดความเร็วมาลดความเร็ว
มาแล้วค่ะแม่เก๋แม่เก๋พ่ออาร์ต มันเร็วมากมันเร็วกว่าที่คิดไว้
เชื่อกันหรือยัง
ใช่ไหมนี่อะ hello มันชนเรา
ฮัลโหล
มันชนเราด้วย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
อยู่สวนดอกไม้ค่ะ
ศูนย์พฤกษศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์
ทำอะไรกันวันนี้
ก็ มาถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวจะไปตรงน้ำตกแม่สาค่ะ
อ๋อน้ำตกไปทำอะไรคะ
ไปเก็บน้ำ
เก็บน้ำเพื่อ ทำน้ำมนต์
ใส่มูเหรอ
เลี้ยงอับดุล
ใช่
อับดุล
เอ้ย ลูกศิษย์อับดุลไปไหนลูกศิษย์
เป็นไงบ้างที่นี่ที่ไหนนี้
เดินตรง
อ่ะพิธีกรประจำภาคสนามของเรา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้องเปิดด้วยแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่สวนดอกไม้ค่ะ กี่โมงเจอกัน ชั่วโมงหนึ่งพอปะทำไมอ่ะ
อ้าวตั๋วบัตร
ตัวบัตรอยู่ไหนอ่ะ ต้องไปไหนละค่ะวิ่งไปรถ 2-3 รอบกันแล้วค่ะอยู่ตรงนี้ละค่ะ
เอ้า
อันนี้พารากอน
นี่กู insert ตัวเองเหรอเนี่ย
พารากอน
ข้างหน้าข้างหลัง
อ่ะโชว์ผมหน่อยจ้าโชว์ผมจ้าโชว์ผม
ไฮนี่เห่าเห่าเห่าง่วงง่วงอ้วกอ้วกอีเหี้ยวนเยอะเหลือเกิน
เราไปนี้ด้วยกันก่อนแล้วกัน
อยู่นี่บอกเชี่ยเชี่ย
ไปค่ะ เราจะไปกันในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ
เชี่ยเชี่ยไม่เชี่ยเชี่ยนะ
ชมพันธุ์ป่าไม้นะคะ อะไรให้กูพูดจริงเหรอเนี่ย
เออจ้า
บ้าเหรอไม่ใช่โบไม่ใช่แบบไอ้บ้าไม่ใช่อ่ะ มันใช่ปะวะ ไม่มีคนทิ้งภาระให้ค่ะ
อันนี้พัง
อะไรอะไรพังๆกูไม่ใช่ช้างอีลี่ มึงตั้งแต่เช้าแล้วนะ มึงทำกูตั้งแต่เช้าแล้วนะ เข้าห้องกูไม่เคาะประตูเนี่ย เห็นอยู่ข้างนึงเนี่ยกูสอยขึ้นมาพอดี ไปกันครับ อู๋มันควรจะเป็นอู๋ไหมอะที่เป็นคนถืออย่างเงี้ย
พี่ก็จะไปด้วยป่ะ พี่ขาวไม่เดิน ไม่พี่เดิน
สิ่งของมีค่าระวังร่วงหล่นนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวเราบอกเขาผิดนะรถยนต์พร้อมคนขับเนี่ย100เราจ่ายเพิ่มเบิ้ลเบรกตั้งอันหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้เราจะไป Canopy Walk
เท่าไหร่เพิ่มไป40
ใช่
มาทั้งหมดกี่คนนะของพี่
ผู้ชาย
มา9คนแล้วก็มีคนขับ
คนขับด้วยก็เป็น10แล้วก็รถตู้1
แต่เราไปบอกเขาว่า10คนเรารวมที่คนขับ
อยู่ที่การสื่อสารนะครับ
อ้าว
ข้างหน้า
เราสื่อสารไม่เหรอ
มีครับมีครับมีเขียนอยู่ครับข้างหน้า
อ๋อเอาไปไปเดินเดิน
อย่างนี้เท่ากับเรา
40 บาท
ไม่เป็นไรเธอระวัง
Canopy Walk ใช่ป่ะ ตอนนี้เราไป Canopy Walk คือเดินไปเรื่อยๆถึงกี่กิโล
อะไรนะ
มีใครรู้บ้าง
ไม่รู้ค่ะ
กี่กิโล
เฮ้ยข้างหน้าไม่ได้เขียน
มึงพูดอย่างนี้กูอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องกูคนไทย
เขียนแค่รถ
ขึ้นเลยที่มันบอกข้างหน้าก็มีบอกอ่ะ
ไม่มี
ขึ้นเลยมีแค่ค่ารถ
ไม่ได้หรอก40 บาท
ก็ใช่ไงบอก
ถ้าคนเก็บตังค์บอกเอา
เออ
เขาก็ไม่รู้หรอกมั้งว่าเรา
ใช่มีการบ่น
insert ไม่ได้
นิดนึงเนาะ insert ได้เรื่องนี้
เนี่ย real มากค่ะ
ใช่ป่ะ
เป็นคนวิบง่ายค่ะ
ใช่อะ
ไวจะ
อ่านให้รู้เรื่องไม่พอต้องถามเขาด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบเสียเปล่าๆ
ไวจะทองกันหมดแล้วค่ะ
จะดูข้างล่าง
นี่กระจกใสกระจกใส
เออเหมือนกระจกที่เราไปเดินเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่เห็นใสเลยแต่กระจกใสถ่ายรูปนิ่งไม่สวยเพราะว่ามันไม่ใสอ่ะ
ห้ามกระโดดนะเขาบอก4 คนนะจ๊ะยืนกันใหญ่เลยจ้ะ4 คนจ้ะ
เริ่มมีเสียง
อ่ะไป รีบเดินเถอะร้อน
รีบเดิน
เออรีบเดินเถอะร้อน Canopy Walk คือเดินแค่ตรงตะแกรงเฉยๆแล้วยังไงต่อเขาไม่เห็น
เราถ่ายภาพนิ่งกันก่อนไหม
ยืนเรียงเหรอ
เออยืนเรียงปะ
มึงไปล่มๆไหมไปล่มๆไหม
เอาเหรอ
ใส่แดดถ่ายแดดสวยเธอ
เอาเหรอ
ตามึงหยี
จ้า
แต่ตามึงหยีไงเข้าใจปะตามึงจะไม่สวย
ด้านนี้ย้อนแสงคุณลี่ไปหน้าเลยเฮ้ยด้านนี้ไม่ย้อนแสงเหรอ
ใครตัวเตี้ยอยู่ข้างหน้า
ต้องมาด้านนี้ดิด้านนั้นมันย้อนอ่ะ
ด้านนี้ถูกแล้ว
เหรอ
ด้านนี้ถูกแล้ว
GoPro เป็นวิดีโอมันถ่ายภาพนิ่งไม่ได้นี่
ป๊าป๊าต้องไปอยู่ข้างหน้า
GoPro เป็นวิดีโอนี่เนี่ยคือวิดีโออยู่
แล้วคือยังไงจะถ่าย
เขาจะถ่ายรูปภาพนิ่ง
พี่เขาโดนด่าอยู่นั่น
เขาไม่ด่ากันหรอกมีแต่คู่เธอแหละด่ากัน
มึงไปเอาตรงไม่ด่าอะไรพวกมึงตาหยีกันมาก
ทำไมตรงนี้แหละใส่แว่นกันแล้วนี่ อ้าวทุกคนเร็ว
อ่ะได้ไหม
กุ๊กอีกอะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ได้ดิ
ตอนนี้คือแบบว่า
ว่ามึงใส่หมวกก็น่ารัก
Everybody one two one two one
แต่ว่ามันแดดจริงๆ
ไป
ตาหยีเลยเห็นอะไรโหยโห สูงมาก นี้กล้าไปไหมคะ
ใครกลัวความสูงไม่มี
ทำไมอ่ะ
เราก็กลัว
กลัว
ความสูง มีหน้าก็เลยตัว
จะรักกลัวความสูงไหมคะ
กลัวความสูงไง
เล่นเขาแล้วนะหนึ่ง อารมณ์กูยังไม่หายคุกกุ่นตะกี้นี้
ทั้งแกงนี่ก็กลัวหมดเลย
กลัวความสูงกันหมด
อย่าเพิ่งเล่นกับกูนะใครก็ได้ไปก่อน
ที่รักแห่
แน่แล้วตอนนี้
กูอย่างงี้เหมือนพวกกูโง่
โกรธมากที่ไม่บอกข้างนอกก็มีบอก
เดี๋ยวเดินกลับไปก็กลับทางเดิม ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าโทษนะคะข้างนอกไม่มีว่า เราเข้าใจผิด
ร้อนชิบหาย โอ้ยกิ้งก่าบิน
ไหน
กิ้งก่าบิน มันมีจริงๆหรออยากเห็นน่ะ
เหรอ
ไม่รู้นี่ไงเขาบอกกิ้งก่าบิน ไม่เคยเห็นกิ้งก่าบิน
อย่าไปบิวแค่รู้เรื่องนี้
เล่นนี่ไงนี่เขาบอกว่าอย่าเล่น
บอกแล้ว
เล่นมึงหนักกว่านะ
บิวให้รักนะบิวให้ด่าคู่นั้นเขาขึ้นง่ายนะเอาไหม
ถ่ายทางโน้นหน่อยเขาใส่ยืนแพเลยนะ
ยืนเป็นกุ้งทอดเลย
อาร์ตบอกโอเค ถ้าเกิดไม่ดีเก๋ทำไง
อ่ะสรุปว่า สรุปไม่ได้ถ่ายไปตรงนั้นอาร์ตบอกโอเค
อาร์ตบอกโอเคไม่รู้เหมือนกัน พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องกับความเหนื่อย
อะไรนะแม่เก๋พูดถึงใครอยู่
อันนี้สวยอันนี้สวยโปรไฟล์
รูปเมื่อกี้มันทำไมนะพี่นี้มันต้องมีแรงอะไรนะ
ทุก5 นาทีเปลี่ยนรูปอ่ะ
สวย เผลอ
สวยอยู่
นี่มึงกล้องมึงก็กล้องเดียวกับเฮียงเนี่ยมึงไม่ยอมหัดถ่าย
ไม่ตดเบากำลังพอดี
ไอ้เมื่อเช้าเฮียงพูดตดเท่านี้กำลังพอดีนะ
กำลังสวย
นี่
อีผัวเวลาจะถ่ายรูป เขาแบบ
ภาพเนี้ยบังไปหน่อยไงก็คือสามีคงนึกว่าไอ้นี่ละมั้ง
เวลาเขาจะรีบนะ
ช่วงเมาส์ครับช่วงเมาส์ผัว
แบบนี้ก่อนผมอยู่เฉยๆอ่ะ
สวย
นี่ต่อที่ดอกไม้ใช่ไหมดอกไม้เราอยู่ตรงนี้
อันนี้แผนที่นี้มันไม่ตรงกับอันนี้เว้ย
ได้อยู่ต้องให้ดอกไม้แบบกลางๆหน้าๆเราเลยอ่ะ
สวยมากเลยพี่เล็ก
เออไม่มีใครดูแลพี่เฮียงเลย
อ้วนไปตรงเราสวย
ไม่มีใครดูแล
ได้อยู่นะ เมืองจริงตรงนั้นสวยจริงมันมีคนทำไว้แล้วตรงนั้นเราทำไปแล้วเราไม่ได้ทำ
ไหน
อ่ะให้เพื่อนดูก่อนเพื่อนจะได้เก็ตโตะเอากลับรูปยังไงอ่ะ
อูมันล็อกไว้มันเลยเปิดเข้าไปดูไม่ได้
เอา
กดมือถือ
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำให้ครับ
ป๊าป๊าถ่ายนั่นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเปิดให้
อูไลฟ์โฟกัสตรงนี้ฉันลองหน้านี้ฉันต้องเห็น
นี่มันกล้องหน้าอยู่
นี่
โอเค
นี่
ใจเย็นเลยพี่เฮียเขาตั้ง หนึ่ง สอง ลองดูพี่
ไป ต่อจะเปิด reference ต่อ ฟ้ามา
อืม
ฟ้าเซลฟี่คู่ดิ
ฮะ
เซลฟี่คู่ดิ
อ่ะครับครับครับผมนะ
เรามีเวลาน้อยใช้สอยประหยัดมานี่มาฟ้ามา เย้
นี่หัวนม
หัวนมใคร
หัวนมใครไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่จ้าใช่
ค่ะ
นี่ เย้
ให้ให้
แม่หน่อย <laughs>